ช่วงนี้เกนชินอัปเดตเยอะมาก ตัวละครในอนาคตก็ drip กันรัวๆ หากใครมีปัญหาเรื่องเพชรและก็สามารถไปใช้บริการ Mellotopup ได้นะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย ใช้แค่ UID กับชื่อตัวละครเท่านั้น สนใจก็คลิกลิงก์ใต้ description ได้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับ เอาละฮะ สวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในวันที่ 31 ที่จะถึงนี้เนี่ย เรากำลังจะอัปเดตแพท 4.4 กันแล้ว ซึ่งในแพทนี้เนี่ยจะมีอัปเดตอีเวนต์ใหม่ ซึ่งเป็นอีเวนต์ของ Lantern Rite นั่นเอง ซึ่งก็อย่างที่เรารู้กันตัวอีเวนต์ Lantern Rite เนี่ยจะแจกทุกปีแหละ ส่วนใหญ่จะแจก 10 เนาะ จะแจก 10 เม็ดกาชารุ้งนั่นเอง ก็จะเริ่มแจกวันที่ 3 กุมภานะ ก็ถือว่าไม่นานมาก ก็เป็นช่วงที่ตู้เฟสแรกยังอยู่นั่นแหละ แล้วก็นอกจากนี้จะมีแจกตัว 4 ดาวเหมือนเดิม ตัว 4 ดาวที่มีให้เลือกนะตอนปัจจุบันนี้ของหลีเย่ผู้สามารถเลือก 1 ใน 10 นี้ไปได้ตัวหนึ่ง ซึ่งก็จะเลือกตัวไหน ตัวไหนดียังไง อันนี้มีคลิปแยกตอนอีเวนต์มันเข้าอีกทีหนึ่งนะ ซึ่งแน่นอนว่าส่วนใหญ่ก็คงเลือกกาหมิงแหละสำหรับคนที่มีตัวครบแล้ว ซึ่งถ้าพูดถึงกาหมิงเนี่ยยาวแน่นอนนะครับผมว่าตัวน่าเล่นมาก และนอกจากนี้ก็ยังมีแจกตัวของ skin ซิงชิวฟรีในช่วงระยะเวลาของกิจกรรมนี้ ส่วน skin ของเฉินเหอกับของการยูก็เสียตังค์นะครับ อยากได้ก็ซื้อเอา ซึ่งถ้าซื้อในช่วงของอีเวนต์ก็จะลดราคา โอเค นี่ก็เป็นอัปเดตใหญ่หลักๆของ patch 4.4 นะ ส่วนอื่นก็จะเป็นอัปเดตย่อยยิบย่อย มีพวก Quality of Life Update ด้วยพวก Load Out Artifact อันนี้เดี๋ยวค่อยไปลองกันอีกทีหนึ่ง ในส่วนของตู้ rerun ของแพทช 4.4 เนี่ย ก็จะมีเฟสแรกเป็น Xianyun หรือเจ้าวังวนเมคานั่นแหละ ตัวที่มาด้วยกันก็คือเทพเลยครับผม Nahida นั่นเอง ซึ่งอันนี้เป็นข่าวดีมากก็คือกาหมิงมาพร้อมกับเจ้าวังวนเมคาเลย ฉะนั้นใครเปิดทั้งป้าแกคุณก็มีโอกาสได้กาหมิงไปเล่นด้วย อันนี้คือผมถูกใจสุดๆ จะได้ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มเยอะ แล้วก็ในส่วนของเฟสหลังเนี่ยจะเป็น Xiao กับตัวของยาเอะนั่นเอง ทางด้านของเจ้าวังวนเมคาเนี่ยก็ต้องรอดูในเกมอย่างเดียว ตัวของเจ้าวังวนเมคาจะมาเป็นแนว buff แล้วก็ heal heal เนี่ยเป็น heal หมู่แล้วก็ต่อเนื่องทั้งทีมด้วย ส่วน buff จะเป็น buff กระโดดสูง แล้วก็ทุ่มโจมตีแรงขึ้น พอพูดในฐานะคนที่ทำคอนเทนต์พวกไกด์อะไรของเกมนี้มาเยอะแล้วกัน จาก passive ของ Xianyun ที่ทำให้ทุ่มโจมตีแรงขึ้นเนี่ย ตอนนี้เรายังไม่รู้ประเภท buff ของ buff ตรงนี้ แต่บอกตรงๆว่าถ้าสมมติว่ามันเป็น buff ประเภทเดียว แบบเดียวกับของเฉินเหอ ผมมองว่าทุ่มตีที่ buff ของตัวนี้มัน buff แรงมาก แต่ว่าโดนแค่มอนตัวเดียวนะ ทุ่มตีหนึ่งครั้งโดนมอน 3 ตัวจะมีตัวเดียวที่โดน damage บวกตรงนี้ไปด้วย แต่ว่าจำนวนตัวเลขเนี่ย ถ้าเป็น buff แบบเฉินเหอเนี่ยจะขี้โกงมาก คือผมว่ามันน่าจะแรงแบบเว่อร์ๆเลย แต่สิ่งที่กลัวคือเลขมันเยอะจน ผมบางทีก็งงๆว่ามันจะแรงขนาดนี้จริงๆเหรอ ก็เลยกลัวๆอยู่ว่ามันอาจจะเป็น buff ประเภทอื่น อันนี้ก็ต้องรอดูในเกม ซึ่งบอกตามตรงว่าถ้ามันเข้ามาแล้วคำนวณแบบเดียวกับ buff เฉินเหอเนี่ยที่โกงมากนะครับ damage มันน่าจะมหาศาลพอสมควร แต่เดี๋ยวรอดูอีกทีว่าจะมีปัญหาอะไรในการเล่นหรือเปล่าสำหรับตัวนี้ ค่อนข้างน่าสนใจมากสำหรับคนที่อยากเล่นทุ่มโจมตี อีกอย่างหนึ่งคือเอาไปสำรวจได้ดีด้วยเพราะว่าสามารถกระโดดกลางอากาศได้ทั้ง2รอบเนี่ยตัวถัดไปก็คือ Nahida สำหรับ Nahida แล้วเนี่ยสำหรับคนที่เล่นทีมไม้ คุณกำลังประสบปัญหาการแปะไม้แล้วเกจไม้หายหรือเปล่า ตัวนี้นี่ขอเสนอเป็นนวัตกรรม การแปะไม้แบบอนันต์ ไม่ว่าคุณจะเล่นทีมไหน ทีมที่สามารถมีตัวไม้ on field ด้วย ทีมที่ไม่มีตัวไม้ on field แต่อยากได้ตัวแปะไม้ off field แบบตลอดกาล เล่นหมอแล้วแปะเกจไม้ช้า เล่น Traveler แล้วแปะเกจไม้ต้องอยู่ในวง เล่นคอนเล่ก็ไม่ได้ เล่นเหยาเหยาก็ต้องเอาออกมาวิ่ง ถ้าคุณกำลังประสบปัญหาหาเกจไม้มาแปะให้ตัวละครในทีมไม่ได้ Nahida คือคำตอบ นี่คือตัวละครที่มีประโยชน์ที่สุดในเกมของตัวละครธาตุไม้ ถ้าคุณเล่นทีมธาตุไม้เป็นหลักยังไงคุณก็ต้องมี ระหว่างมีกับไม่มีนี่คือคนละโลก ไม่ว่าคุณจะมีตัว on field ที่เป็นธาตุไม้อยู่แล้ว หรือคุณจะเอาไปเล่นแบบ off field อย่างเดียว แปะไม้ปุ๊บเอาออกไปเลยแล้วให้ตัวอื่นมายืนตี ถึงจะเป็นธาตุไม้ตัวเดียว Nahida ก็ยังสามารถเติมเกจไม้ในทีมได้เรื่อยๆ เพราะงั้นทางด้านของการแปะไม้มันคือโหดที่สุดในเกมแล้ว เล่นทีมไม้มาคงรู้ว่าเกจไม้มันสำคัญแค่ไหน เกจหายทีนี่คือปฏิกิริยาหายไปเลย หรือถึงแม้คุณไม่ได้รู้สึกขัดใจเรื่องเกจไม้ Nahida ก็ยังดีอยู่ดี เพราะในเรื่องของ damage ก็ยังถือว่าแรงมากๆ แล้วก็เรื่องของการ buff EM ให้กับเพื่อน ก็ยังถือว่าเป็นที่หนึ่ง เอาไปเล่นกับตัว damage ที่โหดเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว มันจะยิ่งโหดเข้าไปอีก แถม Nahida เล่นได้ทุกทีมของธาตุไม้ ปฏิกิริยาไม้ก็ทำได้หมด หรือถึงแม้จะไม่ได้เล่นปฏิกิริยาไม้เป็นหลัก แต่ไปเล่นพวก Burning Nahida ก็ยังเป็นตัวเดียวที่สามารถเล่น Burning ได้ง่าย และก็นานมากที่สุด ตัวอื่นเขาจะมีปัญหาเรื่องเกจไม้หาย ด้วยความที่ Nahida เกจไม้มันหนาแล้วก็อยู่นานมาก น้องก็เลยสามารถเล่น Burning ได้แบบ easy มากๆ ทำให้เกิดเป็นทีมพวก Burning Melt ของการยูหรือ Wriothesley หรือจะเอาไปเล่น Burning ธรรมดา เอาไปเล่น Burning แล้วก็ Overload อันนี้มันก็แล้วแต่ หรือถึงแม้คุณไม่ใช่คนที่เล่น Abyss Nahida ในการเดิน World ยังมี Quality of Life อย่างหนึ่งคือเก็บของ คุณมีปัญหาเรื่องขี้เกียจปีนไปเก็บของตรงนู้นของตรงนี้ใช่ไหม เรามี Capture คุณ cap ของจากไกลๆได้ ไม่ต้องเอามือไปเก็บ หรือตรงนี้คุณยังเข้าไม่ได้ แต่ว่าคุณเห็นของอยู่ด้านใน คุณก็ขโมยเอาเลย ไม่ต้องเดินเข้าไป นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง passive ที่มีประโยชน์ในการเดินโลกของ Nahida แถมกลุ่มดาวของตัวละครนี้ C2 เข้าขั้นขี้โกงมาก ถ้ารู้สึกว่าเกมมันยากไป ลองเล่น Nahida C2 ดู อาจจะง่ายจนน่าเบื่อเลย phase 2ตัวแรกคือ Xiao สำหรับ Xiao เนี่ยตัวละครเก่ามาก ตั้งแต่ 1.3 อะจนถึงปัจจุบันนี้ผมมองว่า Xiao ก็เท่าเดิมแหละ คือความเก่งของ Xiao ยังอยู่เหมือนเดิม เพราะเกมนี้ยังไงเขาก็ไม่ได้ nerf ตัวละครอยู่แล้ว แถม Xiao เจอกับมอนใหม่ๆเนี่ยผมมองว่ามันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ถ้าเกิดว่าคุณของสุดทำของมาดี ทีมดี buff ดี flag เต็ม ยังไง Xiao ก็ยังเล่นได้ ยิ่งมอนเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยกระเด็นไม่ค่อยอะไรด้วยอะทำให้การทุ่มของ Xiao เนี่ยมันไม่ต้องแพ็คมอนเยอะมาก เพราะว่าก็ทุ่มๆไปเถอะเดี๋ยวมันก็ตาย แต่ประเด็นคือตัวละครใหม่ๆ ที่เขาออกมาทีหลังเนี่ย ผมมองว่ามันเล่นง่ายกว่า มันทำ damage ได้ง่ายกว่า ถึงแม้มันอาจจะทำ damage ได้เท่ากันกับ Xiao อะแต่โอกาสพลาดมันน้อยมากๆ บางตัวคือเล่นง่ายมาก แต่ถ้าเทียบกันกับ Xiao คือ Xiao ก็ดีแหละ แต่การเล่นของ Xiao เนี่ยเล่นค่อนข้างยาก บางคนเล่นไม่ได้ด้วยซ้ำ เพราะมันต้องทุ่มตีอย่างเดียว คือคุณจะทุ่มสลับตีสลับชาร์จตีอะไรก็แล้วแต่ แต่สุดท้ายแล้วตัวคูณที่เยอะที่สุดก็คือทุ่มโจมตี ถ้าคุณไม่ได้มีตัวละครสำหรับเล่นได้เยอะขนาดนั้น หรือไม่มีโล่เนี่ย มันจะทำให้ Xiao ยิ่งเล่นยากขึ้นเรื่อยๆแถมที่คุณเห็นเนี่ยว่ามันเล่นง่ายๆ แค่โดดทุ่มเนี่ยมันจะไปยากอะไร เพราะว่ามันเป็นมอนที่ไม่กระเด็น แต่ถ้าเกิดว่าคุณเจอมอนที่คุณทุ่มตีแล้ว มันถอยหลัง ทุ่มตีแล้วมันลอยหรือกระเด็นไปมั่ว ถ้าเราแพ็คไม่ดีเนี่ยมันจะเป็นการเล่นที่มือพันมาก แล้วก็เล่นโคตรยาก ยกตัวอย่างเช่นพวก GOV Sharp นี่ก็เป็นหนึ่งในตัวที่เวลาโดน Xiao ทุ่มแล้วมันจะชะงักแล้วก็ถอยหลัง ซึ่งแน่นอนว่าถ้าคุณทุ่มอยู่กับที่มันไม่มีทางโดนตลอดแน่นอน คุณต้องกระโดดไปข้างหน้า พร้อมกับดูมอนข้างล่างไปด้วย ว่ามันถอยไปถึงไหนแล้ว คุณก็ต้องกระโดดตามมันไปเรื่อยๆ ง่ายสุดในการเล่น Abyss คือไถให้มันไปติดกำแพง อันนี้คือง่ายสุด แต่สุดท้ายแล้วเวลามันเกิดพร้อมกัน 2 ตัว ถ้าแพ็คไม่ดี คุณจะเกิดอาการที่มอนมันโดนผลักออกไปคนละทาง แล้วคุณก็ต้องแพ็คมันเข้ามาหากันอีกทีนึงทำให้มันโดน damage แบบไม่พร้อมกัน เพราะงั้นตัวละครเก่งแหละ แต่ถามก่อนว่าตัวคุณเองอ่ะพร้อมที่จะเล่นหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างใช้ความเคยชินในการเล่นเยอะหน่อย ไม่ได้เป็นตัวที่จับปุ๊บเล่นได้เลย ไม่ได้เป็นตัวที่จับปุ๊บแบบถอดสมองเป็นลิงได้เลย อยู่ที่มอนที่เจอว่าเราควรจะแพ็คยังไง เราต้องแพ็คไหม ยังไม่นับเรื่องถ้าไม่มีโล่อีก ไม่มีฮิวอีก Xiao ก็จะเล่นยากขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเทียบกับตัวละครใหม่ๆที่เพิ่งออกมาเนี่ย gameplay เขาเล่นง่ายกว่า แถมทำ damage ก็ง่าย damage ที่ออกมาก็แรง ถ้าเทียบกับ Xiao ที่ buff เต็มๆก็แรง แต่ Xiao แม่งเล่นยาก และถ้าเกิดว่าเราพลาด damage เราก็หาย ฉะนั้นอันนี้ลองคิดดูเอาเอง ว่ามันคุ้มกับที่เราจะเปิดมาเล่นหรือเปล่า แนะนำว่าลองเล่นในห้องทดลองเยอะๆ ว่าคุณสามารถเล่น Xiao ได้ไหม ถ้ามันไม่ได้จริงๆ แนะนำว่าอย่าฝืนเลยน่าจะดีกว่า ถ้าใครเป็นสายที่อยากจะผ่านคอนเทนต์ไม่ได้เน้นอวยอะไรเนี่ย ก็ผมเฉยๆกับ Xiao นะ เดี๋ยวนี้ไปเปิดตัวอื่นน่าจะง่ายกว่า แต่สำหรับคนที่อวยอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ได้ห้ามนะ เพราะว่าในเกมนี้เราก็ไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ใน Abyss ซะหน่อย ในการสำรวจเนี่ย Xiao ถือว่าเป็นตัวละครที่สำรวจได้สนุกมาก เพราะว่า skill Xiao สามารถกดกาอากาศได้ คุณสามารถพุ่งกลางอากาศ สามารถปรับทิศทางพุ่งไปทางนู้นพุ่งไปทางนี้ แถมถ้าคุณมี C1 คุณจะมี skill E 3 ชาร์จ คุณสามารถกดพุ่งกลางอากาศได้รัวๆ แถม ulti Xiao เนี่ยเวลาสำรวจถึงแม้จะไม่ได้กดเพื่อทุ่ม แต่คุณสามารถกระโดดสูงได้ ถ้ามันมีที่ให้ยืนคุณก็โดดขึ้น โดดขึ้น แล้วก็โดดขึ้นที่สูงได้ เวลาคุณเอาไปเล่นข้างนอกแล้วอยู่ที่สูงๆ เวลาจะตกลงมาแค่ทุ่มโจมตี เวลาทุ่มโจมตีของ Xiao เนี่ยไม่ว่าจะสูงแค่ไหน ถ้ากดทุ่มลงมาแล้ว แล้วถึงพื้น Xiao จะไม่มีวันเสียเลือดเลย ถ้าเป็นตัวละครอื่นคือทุ่มโจมตีลงมาเนี่ยถึงจะไม่ตายแต่ก็ยังมีเจ็บอะแต่ของ Xiao นี้ไม่มีเลย เรียกได้ว่าไร้บาดแผล แต่ในส่วนของกลุ่มดาวของ Xiao เนี่ยเป็นตัวละครที่ผมไม่แนะนำให้ปลดกลุ่มดาวเลย เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่กลุ่มดาวโคตรจะไม่คุ้ม คุ้มที่สุดของ Xiao คือ C1 หลังจากนั้นคือไม่จำเป็นเลยครับ โดยเฉพาะ C6 เนี่ยถ้าเจอมอนตัวเดียวคือไม่ได้ใช้เลย อันนี้คือไร้สาระมาก แต่ถ้าเจอมอน 2 ตัวขึ้นไปก็ได้พุ่งรัวๆ ก็มันอยู่ แต่ก็นั่นแหละ บางทีเจอบอสตัวเดียวเนี่ย Xiao C6 มันจะใช้อะไรได้อะเพราะงั้นกลุ่มดาวที่คุ้มที่สุดคือ C1 ถึง C1 ปุ๊บคุณคิดไปเลยว่า Xiao คุณเก่งที่สุดเท่าที่จะเก่งได้แล้ว หรืออย่างตัวล่าสุดที่อาจจะทำให้ Xiao เก่งขึ้นกว่าเดิมมากๆ ก็คือตัวละครที่มาใน phase แรกก็คือ Xianyun นั่นเอง หรือเจ้าวังวนเมคา แน่นอนผมพูดไปในต้นคลิปว่ามันเป็นตัว buff การทุ่มโจมตีแรงขึ้นทำให้ทุ่มโจมตีของตัวละครเนี่ยแรงขึ้น เพราะงั้นแน่นอนว่า buff Xiao ได้แน่นอน แต่อย่างที่บอกเรายังไม่รู้ว่า buff ดีแค่ไหน แล้วก็การคำนวณ damage เนี่ยเป็น damage รูปแบบไหน เรายังไม่รู้ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ตัดสินแล้วกันว่า buff ได้ดีแค่ไหน เดี๋ยวรอเล่นเองแล้วออกไกด์ก่อนค่อยว่ากันแล้วกัน แล้วก็ตัวสุดท้ายที่มาก็คือยาเอะไม่รู้โผล่มาไงเหมือนกันสำหรับยาเอะเนี่ยข้อดีที่คุณจะได้คือคุณสามารถวางเสาเพื่อไปผ่าพื้นเล่นได้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ใน Abyss หรือกำลังสำรวจโลกอยู่ คุณสามารถผ่าพื้นเล่นได้ ไอ้ตรงนี้นี่เขายังไม่แก้อีกเหรอวะเนี่ย เดินมาทีไรคือเสาแม่งผ่าพื้นตลอดเลย นี่ผ่านมากี่ปีแล้วเนี่ยยังผ่าพื้นอยู่เลยอะผมว่าตรงนี้มันต้องมี object อะไรสักอย่างอยู่ใต้ดินแน่เลย สงสัยซ่อน map ลับเอาไว้ Yae Miko ถือเป็นตัวละครสำหรับคนขี้เกียจโดยแท้จริง ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในโลกกว้างหรือใน Abyss คุณสามารถสู้กับมอนแบบเดินสู้ได้ เดินเฉยๆอ่ะไม่ต้องตี เพราะว่าเสาคุณตีแบบ auto แต่ว่าเรื่องความแรงเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้ปลดกลุ่มดาวไม่ได้ปลดอะไรเนี่ย damage ที่เห็นในภาพที่ผมอัดมาเนี่ยกับ damage ที่เอาไปเล่นเองเนี่ยอาจจะแตกต่างกันเยอะอยู่นะสำหรับคนที่ไม่ได้ปลดกลุ่มดาวด้วย หรือมีตัว buff ไม่เต็มที่ด้วย damage เสาก็เรื่องนึงแต่ damage ulti เนี่ยผมรับรองว่าถ้าคุณมี buff เท่าผมแล้วก็คุณสามารถทำ damage ระดับนี้ได้เหมือนกันแต่อันนี้รับรองเลยว่าคุณเป็น C0 แล้วคุณกด ulti ถ้าคุณมี buff มีของเท่ากับผมเนี่ยยังไงคุณเห็นเลข damage ulti ของ C0 ขนาดนี้ได้แน่นอน เพราะงั้นตัวยาเอะเนี่ยเป็นตัวละครที่ damage ulti แรงมาก ถึงแม้ว่า C0 เสาคุณอาจจะเบาหน่อยแต่ว่า damage ulti ก็ยังแรงอยู่ดี ถ้าคุณมั่นใจใน damage ของตัวยาเอะมากพอเนี่ยคุณจะเล่นตัวเดียวเป็น damage ตัวเดียวไปเลยก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ปลดกลุ่มดาว ผมแนะนำว่าให้ใช้เป็นตัว damage รองน่าจะดีกว่า หาตัวอื่นมา on field take field แทน แล้วให้ยาเอะไปเป็น damage นอกสนาม แบบนั้นมันจะคุ้มกว่านะ ถ้าเกิดว่า damage เสาคุณไม่ได้แรง แถมเดี๋ยวนี้ก็ยังมีอัปเดตตัวละครชิฟฟลูดเข้ามาเพิ่มทำให้กลายเป็นเล่นทีม Overload ได้ค่อนข้างดี เป็นตัวไฟฟ้าอีกตัวหนึ่งที่สบายมากๆ เพราะว่าไม่ว่าจะโดน Overload หรือมอนกระเด็นไปไหนเสายาเอะก็ยังล็อกไปผ่าได้ แต่ปัญหาที่จะเจอเวลาเล่นยาเอะในบางทีคือบางทีมันมี object เป็นมอนให้ผ่าเยอะ แต่บางทีมันเป็นมอนที่เราตีเข้าแค่ตัวเดียว แต่มันมีเป้าให้ผ่า4เป้า เสามันจะผ่ามั่วนิ่มมาก คือเราต้องตีตัวนี้แต่เสาไปผ่าตัวนู้นทีตัวนั้นทีทำให้เราเสียเวลากับมันเยอะมาก บอกได้แค่ว่ายาเอะเล่นเป้าเดี่ยวเก่งกว่า ถ้าเล่นเจอมอนหมู่จะยากขึ้น ถ้าคุณไม่รวบมา ulti ให้โดนทีเดียวเนี่ย เสามันจะผ่ามั่วนิ่มมาก ฉะนั้นเสามันจะเก่งกับมอนเป้าเดี่ยวมากกว่า แต่ ulti นี่ได้ทั้งสองไม่มีปัญหา จะเล่น mono ไฟฟ้า เล่น hyper carry เล่น overload เล่นทีมไม้ผู้เป็น Aggravate Spread อย่างนั้นก็ยังถือว่าดี แถม ICD ของ ulti ถ้าผ่าติดบีบอัดมันไม่มี ICD ด้วย ติดปฏิกิริยา 4 ฮิตรวดเลย แถมการเดินโลกของยาเอะเนี่ยอาจจะไม่ได้มี passive อะไร support ในการสำรวจมากขนาดนั้น แต่ว่านำเสนอความสบาย คุณเจอมอนใช่ไหม มันกำลังกวนใจคุณตอนสำรวจใช่หรือเปล่า กด E 3 รอบวางวางวาง และให้เสามันผ่ามอนตาย ไม่ต้องออกแรงเองสักแอะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความสบายในการเล่นยาเอะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบแนะนำให้ข้ามไปเลย เพราะว่าการเล่นแบบนี้มันจะทำให้คนเล่นเบื่อเร็วมาก ถ้าคุณเป็นคนชอบคุมเองชอบเล่นอะไรเองอยู่แล้วอ่ะไม่แนะนำยาเอะเลย เพราะว่าคุณจะไม่ได้ทำอะไรเลย ถ้าเป็น C0 คุณอาจจะมีปัญหาเรื่องการทำพลังงานสักหน่อยในการกด ulti ถ้าให้แนะนำก็คือปลดประมาณ C1 จะเล่นสบายขึ้น เก็บ ulti ง่ายขึ้นทำ stat อย่างอื่นได้ง่ายขึ้น หรือจะปลดเลยกว่านั้นก็ได้ เพราะว่าถ้าถึง C6 นี่คือเป็นหนึ่งในตัวที่กลุ่มดาว C6 ค่อนข้างขี้โกง phase แรกเนี่ยจะมองเป็น support ทั้ง 2 ตัวเลยก็ได้ ส่วน phase หลังก็ damage ทั้งคู่ ถ้าให้แนะนำที่สุดใน banner นี้ก็น่าจะเป็น Nahida แหละ เพราะว่ามีทั้ง damage ทั้งการ support ทั้งประโยชน์ utility ในการใช้งาน คือมีทุกอย่างเลยคือถ้ามีโล่มี heal อีกจะโหดเกินไปแล้วอะเป็นหนึ่งในตัวที่คุณควรจะมีเก็บไว้ใน ID ฉะนั้นถ้าไม่ได้อวยอะไรเป็นพิเศษก็แนะนำว่าเปิด Nahida ก็ได้นะ แต่คนส่วนใหญ่คงไม่สนกันอยู่แล้วอะถ้าเกิดว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องเล่นคอนเทนต์อะไร หรือไม่สนเรื่องเล่นคอนเทนต์ end game อยู่แล้ว จะเอาไปสำรวจยังไงก็เปิดสาวแว่นกันอยู่แล้ว อย่าลืมมาใช้บริการเปิดกาชามือทองของช่องเราด้วยแล้วกันสำหรับการเปิด Xianyun เอาไว้เจอกันนะครับ